จักรพรรดิแสนกล จอมใจจักรพรรดิตอนที่สิบแปดแคว้นเฟยเมี่ยน ยังไม่รีบไปลักลอบพบกันอีกเหรอ แม้ว่าต้วนไปเย่เก็บตัวฝึกวิชารักษาอาการบาดเจ็บอยู่ในถ้ำสุสานมาตลอด แต่มีต้วนเหยาและเจ้าอู่อยู่ จวนชีนันวังก็ยังคงเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนที่เคยเป็นมา บางทีอาจเป็นเพราะต้วนเหยารับผิดชอบเพียงปาหนอนแมลงใส่ผู้คนไปทั่ว โดยมีเจ้าอู่คอยตามช่วยเก็บกวาดปัญหาให้เขาส่วนภารกิจอื่นในชีหนาน ก็ได้ขุนนางคนสนิทไม่กี่คนช่วยจัดการให้แทน ทุกอย่างจึงไม่ติดขัดแต่ประการใดวันนี้หนานหมอเยียกลับเข้ามากินเนื้อในจวน เวลาผ่านไปยังไม่ถึงหนึ่งชั่วทูบกลับไม่ทันระวังเผลอเหยียบหนอนงูแดงต้นเหยาจนตาย หลังจากตื่นตระหนกและเห็นอกเห็นใจเสร็จแล้วท่านอาจารย์ก็ปัดก้นเดินกลับไปหลังเขาอย่างแน่วแน่ทิ้งปัญหาเอาไว้ให้ผู้อื่น เจ้าอู่ก็อื้อหือหวาถังถามว่าไม่สู้ให้ข้าเข้าไปหาในป่ากลับมาสักตัวไหมหิมะยังไม่ตกน้ำแข็งยังไม่จับยังต้องมีอยู่อีกแน่ ข้าไปก็แล้วกันเจ้าอู่ปวดหัวนักหยิบกระบี่คู่ใจพลางกล่าวว่าหากเจ้าผีน้อยนั้นกลับมาแล้วร้องไห้กระจองงอแงก็มีแค่เจ้ากับอาสะใภ้จินที่ปลอบไหวหวาถังสั่ง ถ้าหารังมาเจออย่าลืมเลือกที่อ้วนพีมาสักหลายตัวหน่อยนะไม่อย่างนั้นเกรงว่าจะปลอบไม่อยู่แล้ว ป่าอยู่ห่างจากจวนชีหนานมากทว่าแต่ไหนแต่ไรมาหนอนงูแดงก็ชื่นชอบที่ออกหาอาหารยามค่ำคืนอยู่แล้วด้วยเหตุนี้เวลาจึงเหมาะเจาะพอดีเจ้าอู่แขวนตะเกียงน้ำมันดวงหนึ่งบนต้นไม้และมองหากิ่งไม้มาไว้ใช้นอนเฝ้าดูผ่านไปราวครึ่งชั่วโมงยังไม่ทันจะได้เจอหนอนกลับมีเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังแว่วมาแต่ไกลแทนรวมถึงเสียงคำรามของเสืออีกด้วยเจ้าอู่พลิกกายลงจากต้นไม้ไล่ตามเสียงนั้นไปที่กลางป่าสตรีนางหนึ่งชุ่มโชกไปด้วยเลือดในอ้อมแขนอุ้มลูกน้อยมือขวากำกระบี่ไว้แน่น ประจันหน้าอยู่กับเสือดุร้ายรูปร่างสูงใหญ่ตัวหนึ่งทารกน้อยคล้ายว่าถูกทำให้ตระหนกตกใจเสียงร้องไห้ยิ่งยั่วยุเสือดุร้ายตัวนั้นมันคำรามก้องและกระโจนเข้าใส่สตรีผู้นั้นกัดฟันหลับตาปี๋แทงกระบี่ออกไปด้วยพละกำลังทั้งหมดที่มีเดิมทีคิดว่าไร้ทางรอดแล้วทว่ากลับมีใครบางคนกระชากออกมาจนล้มลงไปนั่งอยู่บนพื้นหญ้าด้านข้างเสียก่อนเจ้าอู่คืนดาบกลับก็ฝักได้ฟาดฝ่ามือใส่เสือจนมันสลบจากนั้นจึงเข้าไปพยุงสองแม่ลูกขึ้นมา ขอบคุณพี่ชายน้อยท่านนี้มากสตรีผู้นั้นใบหน้าซีดยืนกระแทบจะยืนไม่ไหวเมื่อเห็นนางบาดเจ็บค่อนข้างหนักเจ้าอู่ก็มีเวลาจะมาถามไถ่อะไรเพียงแบกคนขึ้นหลังและกลับจวนหวังไป กลับมาแล้วกลับมาแล้วอาสะใภ้จีนที่กำลังยืนชะเง้อมองตรงหน้าประตูพอเห็นเขาอยู่รีบๆก็รีบเอ่ยด้วยความดีใจแน่นอนรองกลับมาแล้ว เพิ่งจะสิ้นเสียงคนกลุ่มหนึ่งพากันถลาออกมาจากในห้องมีทั้งต้นหยาและน้ำตาคอเบ้าหวาทางที่คอยอยู่เป็นเพื่อนเขาตลอดนานหมอเยียรู้สึกผิดจึงกลับมาปลุกปลอบลูกศิษย์ต้วนไปเย่ที่ปวดหัวแทบระเบิดรวมไปถึงข้ารับใช้ทั้งสาวน้อยสาวใหญ่ที่รักถนอมต้นยาวดังแก้วตาดวงใจอีกกลุ่มหนึ่งนอนงูแดงล่ะอาสะใภ้จีนพอเปิดปากก็เอ่ยถาม คนอื่นๆล้วนนิ่งเงียบดูจากรูปการแล้วควรจะถามก่อนว่าผู้หญิงผู้นั้นที่แบกกลับมาเป็นใครกันแน่ไม่ใช่หรอกหรือนางเป็นใครนะต้นเหยาถามและถือโอกาสสะอื้นทีหนึ่งช่วยเอาไว้จากในป่ามีเสือตัวหนึ่งไม่รู้ลงมาจากเขาได้ยังไงเกือบจะกินสองแม่ลูกนี้เข้าแต่ถูกข้าตีจนสลบไปแล้วเจ้าอู่กล่าวส่งคนไปลากกลับขึ้นเขาเถอะเดี๋ยวจะหลบหนีไปทำร้ายผู้คนในเมืองเข้าไม่มีอะไรร้ายแรงเพียงแต่เพียงแค่ตระหนกตกใจกับบาดเจ็บภายนอกเล็กน้อยวาทางช่วยจับชีพจรให้สตรีนางนั้น พากลับไปห้องรับรองก่อนเถอะเดี๋ยวข้าจะรักษาบาดแผลให้นางอาสไว้จินเองก็อุ้มทารกน้อยขึ้นมากล่อมส่วนคนอื่นๆก็แยกกันไปช่วยงานเพราะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น เหยาเอ๋อก็ไม่มีกระจิตกระใจอยากจะได้นอนงูแดงอีกแล้วดังนั้นจึงนั่งยองขุดหลุมกลางลานบ้านตระเตรียมจะฝังนอนสุดที่รักของตนนั้นหมอเหยียนนั่งยองอยู่ข้างเขาแววตาลังเลใจคอยใช้แขนกระทุ้งเขาเป็นระยะใจร้อนรนกระวนกระวายยิ่งโกรธจริงๆหรือนี่ ทำไมไม่คุยกับอาจารย์สักคำเลยเล่าข้าพาคนกลับมาเป็นไรใช่ไหมเจ้าอู่ถาม ตะวันไปเย่ไม่เข้าใจนี่เป็นบ้านเจ้าพาคนกลับมานับเป็นอะไรจะพังบ้านเสียก็ยังได้เจ้าอู่เองรู้สึกว่าสิ่งที่ตนกังวลไม่ครู่น่าขำอยู่สักหน่อยจึงเกาศีรษะเช่นนั้นท่านพักผ่อนเถอะข้ากลับก่อนแล้วเสียวอีต้วนไปเย่ร้องเรียกตามหลังไปไม่สู้ให้ข้าจัดงานแต่งให้เจ้าเดินหน้าดีหรือไม่ถูกจู่โจมไม่ทันตั้งตัวเจ้าปั่นป่วนชายจนหน้าแดงแจ๋ซื่อตรงถึงเพียงนี้โชคยังดีพี่สาวเจ้าก็ไม่รังเกียจเดียดฉันต้วนไปเย่หัวระขามพรางใส่หัวถ้าไม่มีความเห็นเป็นอื่นเรื่องนี้ก็ตกลงตามนี้แล้วกัน ในห้องรับรองหวาทางช่วยทำแผลให้สตรีนางนั้นเสร็จแล้วก็พาเด็กน้อยที่กินข้าวต้มจนอิ่มแปร่มาวางไว้ข้างกายนางนั้นจึงค่อยถอยออกมาอย่างแผ่วเบา เจ้าอู่กำลังรอนางอยู่ที่ลานบ้านเป็นอย่างไรมีแต่แผลภายนอกเสียเลือดไปเยอะถึงได้เป็นลมไปพักฟื้นสักเดือนก็หายดีเองหวาถังกล่าวข้าถามนางแล้วนางบอกแต่ว่าร่อนเร่มาจากเกาะแห่งหนึ่งสามีโชคร้ายตายอยากตั้งใจว่าจะไปขออาศัยอยู่กับญาติที่ จิ้นตี้ ทางพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของมณฑลชานซีในปัจจุบัน อืม อืม เจ้าอู่พยักหน้ารอจนแผลหายดีค่อยดูว่ามีขบวนพ่อค้าหรือสำนักคุ้มครองไหนเดินทางไปจินตี้บ้างให้พานางไปด้วย หวาถังบิดเนื้อบิดตัวนั้นก็มองเขาด้วยความงุนงงเจ้าหน้าแดงอะไรเจ้าอู่เอ๋อต้วนเหยากับหนานหมอเยียนั่งอยู่บนหลังคาต่างก็เท้าคางพลางถอนหายใจเฮือกใหญ่ซื่อบื้อจนถึงขั้นนี้ยังคว้าภรรยาหน้าตางดงามมาได้เลยพอเทียบกับคนอีกแล้วพอเทียบกันและอีกคนช่างเป็นที่น่าอับอายขายหน้าเสียจริงๆแต่งงานย่อมเป็นเรื่องใหญ่ในช่วงเวลาสั้นๆภายในจวนหวังพลันครึกครื้นรื่นเริงเป็นที่สุดสตรีนางนั้นหลังจากบาดแผลหายดีแล้วก็มักจะมาคอยช่วยงานเหล่าป้าๆยายๆในจวนล้วนเวทนาสงสารนางที่ต้องมาประสบเคราะห์ร้ายต่างพากันรั้งให้อยู่ที่นี่ทว่าสตรีนางนั้นกลับยืนยันที่จะไปช่างเป็นคนมีนิสัยทรหดจริงๆในวันมงคลสมรสจวนชีหนานเต็มไปด้วยโคมแดงหนานหมอเยียนั่งรอดื่มชาอยู่บนเก้าอี้ไทซือด้วยใบหน้าเปี่ยมรอยยิ้มแม้จะบอกว่าเขาไม่เคยได้สั่งสอนวิยุทธ์ให้เจ้าอู่แต่ไม่ว่าอย่างไรก็เป็นผู้อาวุโสในบ้านดังนั้นย่อมถือโอกาสนี้มาแสวงหาความสำราญเป็นธรรมดาพี่ใหญ่เจ้าอู่กล่าวระหว่างพิธีขอบคุณมากต้วนไปเย่แย้มยิ้มพลางตบบ่าเขาเบาๆแต่งงานแล้วก็ต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหากท่านพ่อกับท่านน้าหญิงที่อยู่ในปรโลกรับรู้จะต้องดีใจเป็นอันมากแน่ในเมื่อในเมื่อยาก ในเมื่อยากนักกว่าในเมื่อยากนักกว่าได้ลูกชายดีๆนิสัยเถนตรงสัตย์ซื่อพอถึงวัยอันควรแต่งงานแต่โดยดีเช่นนี้หลังจากเจ้าอู่แต่งงานไปได้ไม่นานเหล่าชนเผ่าม่อเป่ยยกทัพลงใต้สงครามชีเป่ยจึงได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการจักรพรรดิฉูทรงบัญชาการรบด้วยพระองค์เองหลายพรรคในยุทธภพเข้าร่วมสู้รบด้วยทว่าด้านศึกในชีนานั้นกลับเงียบสงบลงไปเอง ประชาชนทางตอนใต้ต่างตกอกตกใจกันเป็นอันมากวางมาดใหญ่โตเสียอึกทึกครึกโครมมาตั้งหลายเดือนทำไมบทจะเจรจาสงบศึกก็สงบศึกไปเสียอย่างนั้นเล่าจักรพรรดิฉูยังไม่ส่งขุนนางมาเลยสักคนด้วยซ้ำแต่การยุติการรบไปแล้วทว่าในขณะเดียวกันพวกเขาดีใจเป็นล้นพ้นอย่างไรเสียก็ไม่ใครอยากจะรบทัพจับศึกกันจะถึงหน้าประตูบ้านหรอกมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขสำคัญกว่าเป็นไหนๆในเมื่อฉินเส้าอีอยู่ที่ชีเป่ยเจ้าอู่ย่อมอยากไปที่นั่นเพื่อคอยช่วยเหลือ ในถ้ำสุสานนานหมอเยียกล่าวว่าในที่แจ้งบอกว่าผู้ช่วยประมุขวังจุ้ยอิงแต่ในความเป็นจริงก็คือช่วยกำลังช่วยคนในดวงใจเจ้าส่งน้องชายไปเจ้าก็ไม่เสียหายภายภาคหน้ายังฉวยโอกาสใช้ประโยชน์ได้อีกด้วยต้วนไปเย่กับอำอึ้งทว่าในบ่ายวันนั้น อาสะใภ้จินพลันสั่งให้ห้องครัวในจวนตุนยาบำรุงด้วยความปฏิยินดีเป็นที่สุดเพราะหวาถังตั้งครรภ์แล้วจบกัน พอหนานหมอเยียได้ข่าวก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความเร็วขณะนี้น่ากลัวว่าต่อให้เจ้ามีม้าสิงหะเมฆาเพลิงอีกสิบตัวก็ตามเขาไม่ทันต้นไปเยี่ยนั่งอยู่กลางห้องน้ำแข็งรู้สึกคล้ายตัวเองจะธาตุไฟเข้าแทรกอีกหนทำไมอาจารย์คนอื่นล้วนกลัวลูกศิษย์จะถูกรบกวนตอนเดินลมปราณแต่เขากลับต้องมาเจออาจารย์ปากมากแบบนี้ด้วยนะ สถานการณ์รบในชีเป่ยเปลี่ยนแปลงรวดเร็วราวคลื่นลมนี่เป็นการบัญชาการรบครั้งแรกชูเหยียนสิ่งต้องเรียนรู้จึงมีไม่น้อยโชคดีที่คนข้างกายส่วนใหญ่สามารถให้ความช่วยเหลือได้เลยมีโอกาสได้พักหายใจบ้างตกบ่ายวันนี้อากาศกำลังดีในค่ายทหารต้าฉิวมีสตรีชุดแดงนางหนึ่งกำลังตากสมุนไพรเสื้อผ้าแต่ง เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายสีแดงเพลิงงดงามเย้ายวนเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่คนจงหยวนแต่เป็นผู้ติดตามชนเผ่ามาช่วยรักษาบาดแผลให้ทหารกองหน้าแม่นางจูซาจูชูเหยียนก้าวเข้าไปหาฝ่าบาทพอได้ยินสตรีนั้นก็หันกายมามีเวลาหรือไม่ชูเหยียนกล่าวและมีบางเรื่องต้องการจะขอคำแนะนำจากแม่นางมีสิเพคะจูซาล้างมือจนสะอาดสะอ้านจากนั้นพาเขาเข้าไปในกระโจมของตนฝ่าบาททรงการทราบเรื่องอะไรหรือเพคะ ในเมื่อแม่นางเป็นหมอพเนจรแห่งทะเลทรายเชี่ยวชาญการใช้พิษกุลสายไม่ทราบว่าเคยได้ยินเรื่องหนอนไหมทองหรือไม่ชูเหยียนถาม เพคะจูซาพยักหน้าเรื่องได้ยินก็เคยได้ยินมาแต่ไม่นับว่าคุ้นเคยอีกทั้งยังไม่เคยเห็นไม่เป็นไรชูเหยียนกล่าวแค่เล่าสิ่งที่รู้มาทั้งหมดให้ฟังก็พอหนอนไหมทองเป็นสัตว์พิษของเหมียวเจียงร้ายกาจเป็นที่สุดหากเข้าสู่กระแสเลือดเมื่อใดยากนักจะเอามันออกมาจูซากล่าวในปีหนึ่งจะตื่นมาสักคนเพื่อดื่มเลือดจนอิ่มและจึงกลับไปหลับไหลต่อแต่พอมันตื่นผู้ที่ถูกพิษกูนี้จะรู้สึกราวกับมีมดนับหมื่นกัดกินหัวใจเจ็บปวดรวดร้าวเจียนตาย เมื่อครั้นนึกถึงใบหน้าขาวซีดต้นไปเย่ในวันนั้นชูเหยียนก็ยิ่งกำมือขวาแน่นขึ้นอีกหนอนไหมทองเติบโตเชื่องช้าอย่างยิ่งช่วงสิบปีแรกอาจจะยังไม่เป็นอะไรแต่หากทิ้งไว้ไม่ดูแลปล่อยให้หนอนพิษกูเติบใหญ่ในร่างเกรงว่าไม่อาจมีผู้ใดทนอยู่ได้ถึงยี่สิบปีจูซากล่าวทำไมฝ่าบาททรงถามถึงเรื่องนี้เพคะมียารักษาหรือไม่ชูเหยียนน้ำเสียงแหบพร่าว่ากันว่ามีก็คือเทียน เฉินซาจูซากล่าวแต่ว่าขนาดหนอนไหมทองหม่อมฉันยังไม่เคยเห็นเทียนเฉินซาเป็นยามีอยู่ในแค่ตำนานเรื่องเล่านี้ก็ยิ่งไม่รู้ว่าอยู่ที่ใดหากฝ่าบาททรงต้องการจะรู้มากกว่านี้บางทีเจ้าหุบเขาเยี่ยอาจจะช่วยได้ถ้ากระทั่งเขายังไม่รู้คงได้แต่ไปไถ่ถามที่จวนซีหนานหวังดูอย่างไรเสียนั่นก็เป็นสิ่งที่มีเฉพาะทางตอนใต้นั้นเพคะ และถ้ากระทั่งจวนชีนหวังก็จนปัญญาเล่าชูเหยียนถามต่อถ้าฉะนั้นก็ได้แต่ต้องลงใต้หาต่อไปพยาคาจูซากล่าวหม่อมฉันเคยได้ยินผู้เฒ่าในเผ่าบอกไว้ทางตอนใต้ของอาณาจักรฉูมีแคว้นเฟยเมี่ยนมีอีกแคว้นชื่อว่าแคว้นหมอผีมีอีกชื่อว่าแคว้นหมอผีแต่ไหนแต่ไรมาเชี่ยวชาญพิษประเภทนี้จะต้องช่วยได้แน่พยาค่ะ แคว้นเฟยเมี่ยนแคว้นเฟยเมี่ยนชูเหยียนพยักหน้าขอบใจแม่นางมากเมื่อกลับมาถึงกระโจมพบสื่อสีกงกงกำลังจัดโต๊ะหนังสืออยู่พอดีชูเหยียนจึงลองถามเขาดูแคว้นเฟยเมี่ยนหรือสื่อสีกงกงส่ายศีรษะว่ากันว่าลึกลับยิ่งนักทั้งแคว้นตั้งในบึงกลางป่าไม่เคยมีใครพบเห็นพะยะค่ะไหนเลยจะมีประเทศเช่นนี้อยู่ชูเหยียนหัวเราะขำหากว่าให้ไพร่ฟ้าประชาชนอาศัยหนองบึงจริงๆน่ากลัวว่าประเทศคงล่มสลายภายในสามวันซือสีกงกงกล่าวจู่ๆฝ่าบาททรงถามเรื่องนี้ขึ้นมาทำไมหรือพะยะคะไม่มีอะไรชูเหยียนถามสุรายังมีอยู่ไหม ซือสีกงกงรีบไปหยิบมาทันทีเป็นถึงจักรพรรดิแต่ชูเหยียนกลับใช้ชีวิตประหยัดมัธยัสถ์โดยแท้กรีธา ยามกรีธาทัพจับศึกก็ได้นำสิ่งของเกินความจำเป็นมาแม้สักชิ้นถ้าจะพิเศษกว่าใครจะแค่เอาสุราเฝยเสียติดมาด้วยสามไหเท่านั้นสุราหวานล้ำดื่มแล้วยังช่วยให้หลับสบายในจวนชีหนานต้วนไปเยเองก็เอนกายอยู่ข้างหน้าต่างเงยหน้าดื่มสุราเซี่ยโจจนหมดจอก นับจากนี้ไปอีกหลายต่อหลายอีกหลายต่อหลายเดือน ก็มีรายงานการศึกส่งมาจวนชีจวนหวังอย่างไม่ขาดสายตลอดเส้นทางทัพฉูเอาชนะข้าศึกได้อย่างง่ายดายดังผ่าลำไผ่เริ่มจากบุกแม่น้ำคามม่อจากนั้นก็โจมตีอินฮานโจค่ายทัพกบฏเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ขึ้นมาอย่างน่าประหลาดเสียงดินระเบิดในคืนนั้นคล้ายกับจะดังสะท้านสะเทือนไปถึงฟากฟ้า จักรพรรดิฉูทรงรุกไล่ข้าศึกฝ่ายตรงข้ามกระจัดกระจายแตกพ่ายพากันทยาคุกเข่าวิงวอนขอยอมแพ้ความโกลาหลวุ่นวายในชีเปิดมีมาตลอดสิบปีนับตั้งแต่สมัยอดีตจักรพรรดิฉูเป็นต้นมาในสุดก็คว้าชัยชนะอันยิ่งใหญ่มาได้เสียทีบรรดาชนเผ่าม่อเป่ยทั้งหมดถูกขับไล่ไปจนสิ้นบนชายเส้น บนเส้นชายแดนอันวกวนคดเคี้ยวคือปราการแข็งแกร่งดั่งเหล็กกล้าซึ่งสร้างขึ้นด้วยเลือดเนื้อของลูกผู้ชายแห่งต้าฉูนับพันนับหมื่นคนทัพฉูกลับมาพร้อมชัยชนะอันยิ่งใหญ่เป็นที่เลื่องลือทัพชีหนานเองก็แอบลอบกลับมาทีละกลุ่มไพร่ฟ้าประชาชนต่างพากันกล่าวว่าจักรพรรดิองค์ปัจจุบันช่างยอดเยี่ยมจริงๆรบครั้งแรกเอาชนะอย่างหมดจดงดงามถึงเพียงนี้ หัวถังคลอดลูกแฝดออกมาคู่หนึ่งอย่างราบรื่นปลอดภัยอ้วนท้วนสมบูรณ์ยิ่งต้วนยาวยิ้มร่าควายตามหลังต้อยๆอ้อมหน้าอ้อมหลังดูอยู่ทุกวี่วันเห็นแล้วอาสะใภ้จีนหวาดหวั่นน่ากลัวว่าเขาจะเกิดความคิดอยากส่งหนอนสักตัวให้หลานชายขึ้นมา อาการบาดเจ็บภายในของต้วนไปเองค่อยๆหายดีในที่สุดแม้จะยังไม่อาจขจัดหนอนไหมทองแต่ก็สามารถทำให้กลับไปหลับไหลเป็นการชั่วคราวได้สำเร็จอย่างน้อยภายหนึ่งปีให้หลังนี้ก็ยังมีผลกระทบอะไรแน่วันนี้มีรายงานลับมาจากในวังอีกแล้วบอกว่าจักรพรรดิฉูทรงส่งขุนนางราชทูตไปยังแคว้นเฟยเมียน แคว้นเฟยเมี่ยนหรือต้วนไปเย่งุนงงไปที่นั้นทำไมนี่ยังต้องให้บอกอีกหรือหนานมอเยียเหลตามองท่านอาจารย์รู้หรือต้วนไปเย่ยังคงไม่เข้าใจหนานมอเยียกล่าวเตือนได้ยินว่าเจ้าครองแคว้นเฟยเมี่ยนรูปร่างหน้าตาสูงใหญ่หล่อเหลาต้วนไปเย่หนานหมอเยียถอนหายใจรูปลักษณ์ดังพานอันเชียวนะ กวีและนักปราชญ์ในสมัยราชวงศ์จิ้นตะวันตกมีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลางดงามเป็นที่เลื่องลือยามเดินทางไปไหนจะต้องมีสาวหญิงสาวคอยโยนผลไม้ใส่รถม้าเพื่อแสดงความชื่นชอบที่มีต่อเขา พานอัน ต้วนไปเย่กล่าวว่าหลายวันมานี้ท่านอาจารย์คงจะอ่านหนังสือมาไม่น้อยเลยนะครับถึงกับรู้จักพานอันเสียด้วยเจ้าไม่คิดจะทำอะไรหน่อยหรือหนานหมอเยียถามอีกต้วนไปเย่วางจดหมายลับในมืออย่างเช่นอะไรเล่าอย่างน้อยก็น่าจะผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่แล้วไปหาจิตรกรสักคนส่งภาพเหมือนของเจ้าที่เมืองหลวงสักรูปหนานหมอเยียกล่าววาดให้งามหน่อยไม่เหมือนเจ้าก็ช่างมันเถอะอย่างไรเสียก็ไม่ได้พบกันตั้งนานแล้วจักรพรรดิฉูน่าจะจำไม่ได้แล้วล่ะว่าเจ้ามีหน้าตาอย่างไงต้วนไปเย่เรียกต้วนเนี่ยมาด้วยสีหน้าเรียบเฉยและให้ขาให้ให้ลากเขาออกไปทันทีหนานโมเยียถอนหายใจไม่หยุดมีความสามารถแค่เท่านี้ไม่รู้ว่าก่อนจะตายครั้งหน้าตนจะได้ดื่มเหล้ามงคลสักจอกหรือเปล่า รอจนกระทั่งทารกน้อยทั้งสองโตจนกระดูกแข็งแรงพอแล้วเจ้าอู่ก็มาหาต้วนไปเย่เพื่อกล่าวอำลาต้วนไปเย่ถอนหายใจเห็นที่คงไม่อาจรั้งเจ้าไว้ได้จริงๆหัวใจข้าไม่ได้อยู่ที่นี่ฝืนรั้งไป ต่อไปก็ไม่มีความสุขเจ้าอู่กล่าวแต่วังจุ้ยอิงกับจวนชีหนานก็ไม่นับว่าอยู่ไกลกันต่อไปนี้หากมีเวลาข้ากับหวาถังจะพาลูกกลับมาหาบ่อยๆช่วงที่ข้าเก็บตัวฝึกวิชาเจ้ากับน้องสะใภ้ก็ต้องลำบากคอยดูแลเหยาเอ๋อให้ต้วนไปเย่ตบบ่าเขาเบาๆเอาเถอะไปเดินทางปลอดภัยยังมีเรื่องเทียนเฉินซาอีกเจ้าอู่กราข้าก็จะช่วยท่านหาด้วยต้วนไปเย่ยิ้มตอบว่าขอบใจเจ้ามาก พอได้ยินว่าเจ้าอู่กำลังจะจากไปต้นเหยาย่อมหักใจลาจากไม่ได้ถึงกลับไปหลังเขาพุทธอ่อนนอนขึ้นมาโหลหนึ่งให้หวาถังด้วยตัวเอง อาสะใภ้จินเริ่มกล่าวโทษหนานหมอเยียอีกรอบเป็นเพราะท่านอาจารย์หนานสอนสั่งอะไรมั่วซั่วในวัยเด็กดูซิว่าตอนนี้เลยติดนิสัยแย่ๆอะไรไปแล้ว ถัดมาอีกหนึ่งเดือนให้หลังสายสืบจวนชีหนานรายงานกลับมาว่าจักรพรรดิสูเสด็จเมืองต้าเยี่ยนยังจะไม่รีบไปอีกหรือหนานหมอเยียพิงตรงประตูเร่งเร้าเดี๋ยวข้าช่วยเจ้าดูเหยาเอ๋อเองเขาจะได้ไม่ไปก่อเรื่องก่อราวม้าสิงหะเมฆาเพลิงฝีเท้าเป็นเลิศเส้นทางขี่ม้าธรรมดาทั่วไปต้องใช้เวลาสิบวันมันใช้เวลาเพียงห้าวันก็ถึงหน้าประตูเมืองแล้วยามนี้ชูเหยียไม่ได้อำพรางฐานะลงใต้ขบวนผู้ติดตามยิ่งใหญ่อลังการนับว่าจำนวนคนไม่น้อยเลยย่อมมีทางพักโรงเตี๊ยมแต่ต้องเป็นสถานีพักม้าแน่ ค่ำคืนแห่งฝนฤดูใบไม้ผลิอันหนักหน่วงชูเหยียนกำลังพิงกายกับโต๊ะพลิกหน้าหนังสือพลันเสียงดังเวี่ยวมาจากกรอบหน้าต่างพอราชองครักษ์ยินเสียงความเคลื่อนไหวก็รีบรุดมาแต่ปรากฏว่ายังทันได้เข้าประตูก็ถูกสือสีกงกงสองมือซุกแขนเสื้อไล่กลับออกไปทั้งยังบอกว่าอย่าได้มารบกวนอีกชูเหยียนยังคงอ่านฎีกาอยู่ดังเดิมไม่แม้กระทั่งเงยหน้าขึ้นมาที่แท้ชีหนันหวังก็ชื่นชอบปีนหน้าต่างเข้ามาถึงเพียงนี้ต้วนไปเย่พิงกายอยู่ตรงหน้าต่างมองดูร่างอีกฝ่ายพลางแย้มยิ้ม จบตอนครับ